เที่ยวสนุกตระการตามหากุศล ขอเชิญเที่ยวงานแห่เทียนเข้าพรรษา วัดสมานรัตนาราม มหกรรมสินค้าราคาถูกช่วยเหลือชุมชน ร่วมสมทบทุนซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม เริ่มงานวันที่ 7-16 กรกฎาคมนี้ จัดใหญ่ณบริเวณวัดสมานรัตนาราม อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา
เทียนพรรษาแห่เทียนเข้าพรรษา
ตระการตาภายในงานช็อปมหกรรมสินค้าราคาถูก สินค้าโอท็อปผลิตภัณฑ์พื้นบ้าน สินค้าจากโรงงานผู้ผลิต ชิมอาหารอร่อย ผลไม้ตามฤดูกาลขนมหวานท้องถิ่นหลากหลาย ชมสวนสนุกชุดใหญ่ระดับประเทศ และคอนเสิร์ตจากศิลปินดัง 7 กรกฎาคมเปิดงานสุดเซ็กซี่กับคอนเสิร์ตลี่สั่งไหทองคำ
อายุ20ก็เป็นสาวคือเก่าในเป็นนอสอคือเก่าใส่นามสกุลเก่าเก่าหมูแตกตึมคือเก่าผู้ใดสิเบ้าบ่สนละมีแต่บูเสียมนมาเอาของคนเขาหูรีบพี่เป่ามาเด้อหมูสิเลี้ยงฉลอง
8 กรกฎาคมดินสุดมันกับวาไรตี้วงดังจากอ่างทองวงซีดแบนด์
ด้วยไอ้แดงมันเป็นนักสู้มันจึงบูด้วยมือและตีนแต่ไอ้เขียวเป็นแค่นักซิ่งมันแพ้แต่ว่าเพื่อนมันยื่นปืน เย้ ไอ้เขียวชนะสะใจ
9 กรกฎาคมชมคอนเสิร์ตศิลปินเสียงหวานใบเฟิร์นไม่ทองคำ
โอ้ ความรัก ยากนักจะห้ามใจได้ ลมหนาวโชยยิ่งหวั่นไหว
10 กรกฎาคมสนุกกับคอนเสิร์ตบัวกมลทิพย์ท็อปไลน์ปีจนปน
หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันปีปน
11 กรกฎาคมหวือหวาสถานใจกับปูแดงจอนนี่มิวสิก
หนูบ่ได้อวดรวยแต่เป็นคนชอบอวยอวยให้คน happy คนชอบให้อวยก็มีเยอะซะด้วยสิอวยแล้วยิ้มแก้มปริหนูนี่เลยชอบอวย
12 กรกฎาคมหันษากับคอนเสิร์ตแบงค์เส้นเล็ก
อยากโทรไปหา จังแต่ตังยังไม่ เติมโปรโมชั่นเสริมโทรฟรีก็เพิ่งหมดไป อยากจะ
13 กรกฎาคมสุดมันกับวงฮันแนวบักแตงโม
ถึงขาละถึงเงาถึงใหญ่ลูกผู้ใดมาถือไก่แท่นอ
อันนั้นละมันละของแท้บอจากมูลพ่อหรือจากมูลแม่ เป็นหยังคือให้มาหลายแท้
14 กรกฎาคม ชมคอนเสิร์ตศิลปินอีสานขนานแท้ บอสธีรพงษ์
บ่วางกำลังเจ็บบ่วางกำลังเศร้า บ่วางกำลังเหงาย้อนเจ้าบ่แม่นตี
15 กรกฎาคม สนุกทุกวินาทีกับคอนเสิร์ตสั่น NPY ไม่อยากเป็นเสือ
ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อแต่พี่น่ะถูกใจลุ้นว่ามองยังไงก็ไม่เบื่อเลยลองยกอีกทียกอีกทียกอีกทีหัวใจพี่จะวาย ส่งสายตาไปแล้วเธอคิดยังไงก็ให้
16 กรกฎาคมปิดท้ายงานสถานใจกับนุ่นซูเปอร์วาเลนไทน์
อ่ะพี่จ๋าน้องนี่ยังโสดนะน้องกำลังอยากพักเรื่องหัวใจเอาไว้ แต่ถ้าวันนี้พี่ไม่รีบไปไหน
สนใจจองพื้นที่ติดต่อทีมงานสุวรรณโปรโมชั่น โทร 085-289-7979 084-388-9919 รับจัดงานครบวงจร โทร 062-569-3998 อย่าพลาดเที่ยวงานแห่เทียนเข้าพรรษาวัดสมานรัตนาราม มหกรรมสินค้าราคาถูกช่วยเหลือชุมชน ร่วมสมทบทุนซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม 7-16 กรกฎาคมนี้ ณ บริเวณวัดสมานรัตนาราม อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา